ช็อก Samsung Galaxy S26 อาจจะเบา และบาง กว่าเดิมเยอะมาก แต่จะดีจริงหรือ มาเจาะลึกข้อมูลหลุดล่าสุดที่กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในวงการสมาร์ทโฟนกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว temobilecenter.com ทุกท่าน วันนี้เรามีข่าวใหญ่มาอัปเดตเกี่ยวกับ Samsung Galaxy S26 Series ที่คาดว่าจะเปิดตัวในปีหน้า พุทธศักราช 2568 ข่าวลือล่าสุดที่หลุดออกมาจากแหล่งข่าวต่างประเทศระบุว่า Samsung กำลังพยายามอย่างหนักที่จะทำให้ Galaxy S26 Series มีน้ำหนักเบาและบางลงกว่ารุ่นก่อนๆอย่างเห็นได้ชัด แล้วทำไมต้องเบา ทำไมต้องบาง หลายคนอาจจะสงสัยเหตุผลหลักๆ ก็คือเพื่อให้ผู้ใช้งานถือใช้งานได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นลดอาการเมื่อยล้าเมื่อใช้งานเป็นเวลานาน และที่สำคัญคือเพื่อให้สมาร์ทโฟนดูพรีเมียมและทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ มาเริ่มกันที่ Samsung Galaxy S26 รุ่นมาตรฐานกันก่อนเลยครับ ข้อมูลที่หลุดออกมาบอกว่าตัวเครื่องจะมีขนาดประมาณ 149.5 x 71.6 x 7.24 มิลลิเมตร ซึ่งหากเป็นจริงจะถือว่าบางกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่าง Galaxy S25 พอสมควรเลยทีเดียวแหล่งข่าวอย่าง Universe ยังระบุอีกว่า Samsung อาจจะเลือกใช้วัสดุพิเศษ เพื่อให้น้ำหนักโดยรวมเบาลง โดยคาดว่าน้ำหนักของ S26 จะอยู่ที่ประมาณ 164 กรัมเท่านั้น เบากว่า S25 ถึง 2 กรัมเลยทีเดียวนะครับ อาจจะดูไม่เยอะแต่ในความรู้สึกตอนถือใช้งานจริงอาจจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด But here's where it gets controversial การลดน้ำหนักและขนาดตัวเครื่องอาจส่งผลต่อแบตเตอรี่และความจุภายในได้นะครับ Samsung จะแก้ปัญหานี้อย่างไร ต้องติดตามกันต่อไป ทีนี้มาดูที่รุ่น Samsung Galaxy S26 Plus และ S26 Ultra กันบ้างครับสองรุ่นนี้ถูกจับตามองเป็นพิเศษ เนื่องจากเป็นคู่แข่งสำคัญของ iPhone 17 Series ที่คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงเวลาใกล้เคียงกันข้อมูลหลุดระบุว่า S26 Plus Pro อาจจะมีความบางถึง 7.3 มิลลิเมตรและมีน้ำหนักเพียง 191 กรัมเท่านั้น หากข้อมูลนี้เป็นจริงจะถือว่า Samsung สามารถลดน้ำหนักของ S26 ได้มากกว่า Galaxy S25 อย่างเห็นได้ชัด And this is the part most people miss. การแข่งขันในตลาดสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมนั้นสูงมาก การที่ซัมซุงพยายามลดน้ำหนักและขนาดตัวเครื่องอาจเป็นกลยุทธ์สำคัญในการดึงดูดผู้ใช้งานที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่พกพาสะดวกและมีดีไซน์ที่สวยงาม สำหรับ Samsung Galaxy S26 Ultra รุ่นท็อปสุดของซีรีส์คาดว่าจะมีความบางถึง 7.9 มิลลิเมตรและมีน้ำหนักประมาณ 214 กรัม ซึ่งบางกว่า S25 Ultra เพียง 0.3 มิลลิเมตรแต่เบากว่าถึง 4 กรัม แม้ว่าตัวเลขอาจจะดูไม่เยอะ แต่ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่น่าสนใจครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง iPhone 17 Pro Max Boldly highlight any point in the article that could spark differing opinions. หลายคนอาจจะมองว่าการลดน้ำหนักและขนาดตัวเครื่องเป็นเรื่องที่ดี แต่บางคนก็อาจจะกังวลว่ามันจะส่งผลต่อประสิทธิภาพและฟีเจอร์ต่างๆของสมาร์ทโฟน คุณคิดเห็นอย่างไร ถามคำถามกระตุ้นความคิดเห็น คุณคิดว่าซัมซุงควรให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากันระหว่างน้ำหนักและขนาดตัวเครื่องที่เบาบาง หรือประสิทธิภาพและฟีเจอร์ที่ครบครัน แล้วคุณคิดว่าการที่ซัมซุงพยายามลดน้ำหนักและขนาดตัวเครื่องของ Galaxy S26 Series จะส่งผลดีต่อยอดขายหรือไม่ Subtly introduce a controversial interpretation or counterpoint. บางคนอาจจะมองว่าซัมซุงกำลังพยายามเลียนแบบดีไซน์ของ iPhone มากเกินไป คุณคิดว่าซัมซุงควรจะสร้างเอกลักษณ์ของตัวเองให้ชัดเจนยิ่งขึ้นหรือไม่ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณกันได้เลยนะครับ เราอยากฟังความคิดเห็นของทุกคนเกี่ยวกับข่าวลือ Samsung Galaxy S26 Series นี้มากๆครับ แหล่งข่าว GSM Arena https://www.gsmarena.com/samsung Galaxy 26 series new-70323.php วันที่เผยแพร่ 18 พฤศจิกายน 2568 Tags Samsung Galaxy S26 ข่าวลือ Samsung สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ น้ำหนักเบา บาง